ไงคะแอนแนท
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ในงาน Bangkok Auto Salon เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เพิ่งเห็นว่ามีรถไฟฟ้าแต่งด้วย
ใช่
ว้าวเทสลานี่นะ
ใช่แล้ว
เป็นโมเดล 3 เนาะ
อือฮึ
สวยมากเลยเป็นไงคะ
ใช่
เจ๋งไหม
จริง
โอ้โห
เตี้ย
ดูแบบว่าอะไรนะ เจ๋งอ่ะ <laughs> น่าจะมีใช้ถุงลมเนาะ
เจ๋ง น่าจะถุงลมค่ะ
แล้วก็ข้างในเป็นพวงมาลัยแบบนี้ด้วยนะเขาเรียกอะไรยออะไรนะที่อย่างนะ
พวงมาลัย
เดี๋ยวเราใส่อะไรนะ
อืม
ใส่ข้อความมาให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างเรามาดูแบบเป็นเบรก Brembo ด้วยนะโอ้โหแบบ fitment ดีมากนะครับ
ใช่
ก็นี่เชิญนะของ Bangkok Auto Salon เนาะไปมากันได้นะครับก็มี รถมาหลากหลายเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็มีโซน outdoor and food zone อยู่ตรงนู้น แล้วก็มี Honda มา
ใช่แล้วก็
โซน influencer อยู่นู้นตรงมาสด้า
แล้วข้างหลังก็มีอะไรนะข้างหลังมี car club
ใช่มี car club ด้วย
นี่มี car club ด้วยนะครับ
ใช่ แล้วของขายเยอะมากเลยนะรอบเนี้ย
ก็ ใช่ไหม
ใช่
โอเคก็เรียนเชิญนะครับทุกคนมีมากมายหลากหลายสไตล์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มี
ใช่
โอเคนะครับก็มาเที่ยวกันได้เนาะงานก็ตั้งแต่วัน28ถึงวัน
ที่8ถึงวันที่ 2
ที่ 2ครับ
กรกฎาคมค่ะ
ได้ครับก็เรียนเชิญนะครับก็เดี๋ยวเราพาไปชม
จ้ะ
อันอื่นอีกนะก็ตัดคลิปนี้ประมาณนี้เท่านี้ก่อนนะคะโอเคบาย
ได้ค่ะ บาย